สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมมาส่ง
นี่ครับอาจารย์ครับ
นะครับสวัสดีครับ อันนี้มาส่งตู้ลำโพงลูกค้าครับอยู่อำเภอ
นิคมครับ
นิคมคำสอยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่รถแห่เพิ่นครับโอ้อย่างงามเลยครับ
ชุดหลังนี่แม่นเบิดเลยครับ
ภูเวียงมิวสิกนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่เป็นตู้น็อตซาวด์ครับ
แม่นครับ
ครับเอาลงเรียบร้อยแล้วครับ เทอร์โบครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วครับยี่สิบเอ็ดนิ้วครับยี่สิบเอ็ดที่ใส่ข้างหน้าครับสิบแปดนิ้วที่ใส่ข้างหลังครับ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งครับส่งงานมานี่ครับ อ่าแล้วอีกสามจุดครับเดี๋ยวไปต่อครับนครพนมครับ โอ้รถแห่สีสวยมากเลยครับ ครับตอนนี้ก็มา ส่งจุดที่สองครับ บ้านดงยอครับอำเภอธาตุพนมครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ตะแกรงบ่ทันครบนะครับเดี๋ยวส่งตามหลังมาให้ครับตะแกรงปั๊มครับ
เอาเอามาลองแล้วดีใจแบบนี้นะเสียงมัน
มาหอดแล้วครับจุดที่สามครับมื้อนี้ครับ บ้านคำเตยครับ อำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนมครับ เทอร์โบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
ที่สั่งอะไรใส่ซี่ สุดใส่ซ่า
ครับ นี่เป็นจุดสุดท้ายของมื้อนี้ครับจุดที่สี่ <laughs> โอ้แล่นแบบ หาหกร้อยกิโลเลยมื้อนี้ ส่งบีวีครับสองใบสุดท้าย อ่าอำเภอโพนสวรรค์ครับบ้านห้วยไหครับ ขอบคุณทุกท่านติดตามครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ยกตัวลงก่อนนะครับ